สวนหน่อไม้เนาะสวนหน่อไม้มีหน่อไม้บงแน่หน่อไม้ เลี้ยงน้อง แล้วก็หน่อไม้หัวควาน หน่อไม้สั่งไผ่ นี่ปลายมันจะบูจะบุยอยู่นี่แม่นหมดเลย หันเฮาเอาตอนนี้หันเฮาเอาเมื่อต้มมา หวานเลยพี่น้อง เฮาขุดตอนนี้ ขุดหน่อไม้ก็พี่น้อง ขุดเอาหน่อข้าวนี่แหละ จุดก่อนก็มาขุดเอาเด้อเนี่ย หน่อเก่าของมันพี่น้อง ใส่ก็จะจับเอา คักๆพี่น้อง พี่น้อง ยอดขาวๆ กำเอาอีก เอาหน่อไม้ขาวๆพี่น้องหน่อไม้เคี้ยวบ่เอามัน แต่ว่าเอาตัวตัวต้มเนี่ยมันเอาแต่ขาวพี่น้อง ก็อ่อนจวดคักเลยพี่น้อง นี่ เอาแต่หน่อขาวๆ มันจังว่าน้องตู่เพิ่นว่าสั่งจะได้แต่ตัวขาว ใส่ก็สิหาให้ นี่ นี่โอ้ หยาดตุบค่ะ นี่ ยอดตัวรั่ว ขาวก็นี่น้ำไม้เลี้ยงน้องพี่น้อง กำลังออก เด็แม่นกำลังออก โอ้ เด็พี่น้อง สวนหน่อไม้ตัวนี้หน่อไม้กิมซุงส่วนหลาย กับหน่อไม้ หน่อไม้ยังก็หน่อไม้เหลืองๆหน่อไม้ หน่อไม้ไผ่เหลืองบ่นี่ พะวงฮักก็เอามาปลูกพี่น้อง อันนี้หน่อไม้กิมซุง กำลังปลูกได้ปีหนึ่งปีที่สองปีนี้พี่น้อง นี่ กะเบิ่งได้หลายกอเติบเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบปลาย สิบปลายกอพี่น้องเอ้ย แต่ว่าไม่ใส่ก็สิ สิขุดเอามาต้ม นี่ กำลังออก นี่ ยอดใหญ่เลยพี่น้องอันนี้หน่อไม้บงหวานคือกันนะ ยอดนี้ นี่กอนี่ก็กำลังออก หยอดบักง่ายบักง่ายนี่ นี่ก็กำลังพ่นพี่น้องโอ้หลายเด้อ แถวนี้ก็ได้ โอ้แถวนี้ก็มี สามสี่ยอดโอ้ออกหลายเบิ่งเบิ่ง ไม่ใช่สิซับเอาก่อน จะมันใช้ ยอดใหญ่ได้ตัวนี้ก็ได้ เอาได้พกไว้ เอาอีกนิดนึงพี่น้อง โอ้ เอาแข็งพวกนี้อ่า แล้วนี่ก็ออกลายพี่น้องมีแต่หน่อไม้บงกำลัง จุ่มจุบุจุบุอยู่พี่น้องเอ้ยนี่ นี่ นี่ โอ้ลาย สามสี่ยอดทางคุณก็ได้ ลาย สองหนึ่งสองสามโอ้กำลัง กำลังปลูเปลืออยู่พี่น้องเอ้ยนี่ นี่ก็หน่อไม้ ในกิมซุงอันนี้ หากระปลูกเลยปีหนึ่งหากระออกยอดหนึ่งพี่น้อง อันนี้ก็คือสิออกคือกันอันนี้ก็ เธอว่าหน่อไม้อันไม่ใช่ซับ ก็เธอว่าคือสิพ่อสำนีละพี่น้องคือจะพ่อกินอยู่แล้ว สามสี่คนหนึ่งพี่น้องเอ้ยแล้วก็จะเมื่อต้มแบบนี้
แล้วก็พะวงก็สีซ่อม ซ่อมแล้วก็ สีต้มจ้ำแจวจ้ำแจวกะปิพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็คือหน่อไม้ที่เอามาแต่สวนแต่นาเฮาเองเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้ก็ป้าเถอะ กำลัง กำลังออกกำลัง เป็นพี่น้องเอ้ยคุณนะ หน่อใหญ่ๆงามๆได้พี่น้องเอ้ย นะพอวงสีซ่อมกันเด้อบัดนี้เด้อ มาซ่อมซ่อมแล้วก็ต้มต้มแล้วก็กินน้ำกันเด้อพี่น้องจำแจว จำแจวกะปิ พี่น้อง หน่อใหญ่ๆกำลังออกแต่ละกอแต่ละกอก็ออกสี่ห้าหน่อ โอ้ยไป เอา คักแท้ได้พี่น้องเลย มีอยู่กับสวนเฮากัน สบายยุงบริกัดหูซ้ำ กันไปหาอยู่ป่าอยู่ดงนี่ยุงกัดได้พี่น้องมันเป็นหนอขาวๆ อืม อ่าฟังอยู่ในดินคนนี้นี่นะตัวนี้นะ
มันก็
หนอแบบซี่นี่โอ้ย
ว้าว
ต้ม ข้าวเดียวกับหวานจ่วยๆ เด้ อืม ส้มออกตัวนี้ หน่อไม้บงใหญ่อันนี้
มึงไงไง
บ่แม่นหน่อไม้หกขวัญ
มึงไงผม
หน่อไม้บงบงใหญ่ๆหั่นเด้บง บงไม้ตอกหั่นนะ
อืม
อืมสำแขนคนนี้ลำมันนะ บ่แม่นน้อยเด้
ผมห้อง
ขาวๆงามๆอวบๆ
โอ้พะวงนี่เปิดเปิดเนาะได้เห็นน้ำน้ำต้มเนาะ
โอ้ย สิได้กินต้มหน่อไม้แล้ว
อืม
นี่เด้
มามา ไม่ใช่หามาพะวงก็เลยเห็ด ต่อ หัวแก้วแม่ทิพย์ได้นี่แหละ เพื่อยิบแม่แซวเด้อ
เด้ งาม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 
อ่าต้มเต็มหม้อผม
<laughs> ต้มเต็มหม้อ
กำลังออกป้าของกอละสามละสี่กอละห้า
บ่
แม่นน้อยเล็กน้องแห้งหลายกอละสิบปลาย
<laughs>
มันก็มือ
เออ
เออได้กินคู่มือแล้วแต่นี่ไปนะ
แม่นแม่น แม่นแม่น
เก่งเก่ง
เนาะพี่น้องเนาะ หน่อไม้ก็เป็นอาหาร
อ่า ออกก่อน
เอาพี่น้องอันนี้ก็ กำลังต้มเด้อพี่น้องเด้อ ใส่เกลือใส่น้ำตาลเพื่อให้มัน จืดไวพี่น้อง ต้มไปนี่ก็สองสามชั่วโมงพุ่นละพี่น้องเอ้ย ติดตามน้ำกันต่อไป